สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูปายนั่นเอง กิจกรรมว่าฉีกปะภาพเค้กวันเกิดนั่นเองค่ะเดี๋ยวคุณครูให้เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมานะคะ เพื่อเตรียมความพร้อม เดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะก่อนอื่นคุณครูขอแนะนำอุปกรณ์สำหรับทำกิจกรรมนี้กันก่อนเลยนะคะ อย่างแรกก็คือ ใบงานนั่นเองค่ะ อย่างที่สอง อะไรเอ่ยกระดาษสีนั่นเองค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายอย่างที่3กาว เด็กๆมีอุปกรณ์กันครบกันทุกคนแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยดีกว่า ไปกันเลย ก่อนอื่นเด็กๆต้องให้ผู้ปกครองเขียนวันเดือนปีเกิดของเด็กๆ แล้วให้เด็กๆเขียนตามแบบลงในช่องว่างนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นให้เด็กๆใช้กระดาษสีฉีกปะภาพเค้กวันเกิดตามจินตนาการของเด็กๆได้เลย เดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างวันเกิดของคุณครูเอง เด็กๆเขียนลงไปเลย ต่อไปเราจะมาฉีกกระดาษกันนะคะ แกะออกมาเลย เด็กๆได้สีอะไรกันบ้างนะ กระดาษของคุณครูมีหลายสีเลย ฉีกเลยนะคะ ฉีกแบบนี้ ให้เล็กหรือใหญ่แล้วแต่เด็กๆได้เลย เดี๋ยวคุณครูขอตัวไปฉีกกระดาษต่อก่อนนะคะ เด็กๆฉีกกระดาษกันเสร็จหรือยังนะ ของคุณครูเสร็จแล้วนะคะ นี่เป็นยังไง ต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะทากาวลงบนเค้กของคุณครูนะคะ ทาให้ทั่ว คุณครูทากาวในส่วนด้านล่างก่อน แบบนี้ เด็กๆเลือกกระดาษสีตามจินตนาการได้เลยนะคะ คุณครูเลือกเป็นสีชมพู ติดลงไปเลย ติดให้สวยงามนะคะ ทำใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆทำ เดี๋ยวผลงานของเด็กๆก็จะออกมาสวย ชั้นสุดท้ายแล้ว ของคุณครู เดี๋ยวคุณครูขอเติมสีเหลืองกับสีเขียวนิดหนึ่ง เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมวันนี้สนุกกันไหมเอ่ย ไหนเด็กๆลองโชว์ผลงานให้คุณครูดูหน่อยสิคะลองโชว์ขึ้นมาพร้อมกัน เด็กๆเก่งกันมากเลยคุณครูเชื่อว่าเด็กๆสามารถทำได้กันทุกคนเลยใช่ไหมคะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย ที่สำคัญนะคะหลังจากที่เราใช้อุปกรณ์พวกนี้เสร็จแล้วให้เด็กๆเก็บให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อความปลอดภัยและก็ใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้น และสิ่งสุดท้ายอย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งมาในไลน์ให้คุณครูได้ดูด้วยนะคะ คุณครูรอชมผลงานของเด็กๆทุกคนเลยสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย